เริ่มแมตช์โคลิเซียมได้
ความพยายาม
โปรดทราบโคลิเซียมเปิดแล้ว เริ่มการต่อสู้ได้
อะไรที่มันไม่ใช่ก็อย่าไปพยายามแต่โทรศัพท์ผมอัดได้
ฟังดูน่าจะแก้เบื่อได้ดีนะ
ถ้าผมอัดได้
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3กำลัง reload
ของผมไม่ใช่ ROG นะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ใช้ vivo V23 5G
มี Sentinel ตรงนี้อาวุธติดอุปกรณ์ครบ
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีกล่องวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล2
skill ultimate พร้อมแล้ว กำลังพุ่งไปข้างหน้า
Ultimate พร้อมแล้ว ฉันได้กระเป๋าเลเวล4แล้วเพื่อน ครั้งต่อไปที่ฉันช่วยฟื้น จะมอบพลังชีวิตและเกราะโบนัสให้ด้วยหมวกเลเวล4ความสามารถของฉันจะชาร์จได้เกือบเร็วพอๆกับฉัน
เสียงด้วยเหรอ เปล่า ผมเล่นในมือถือนี่แหละ ของผมนี่แหละ บอกคีย์บอร์ด
ตัดสินผู้ชนะแล้ว
skill ultimate พร้อมแล้ว
ใช่ใช่
เฮ้ย amigo นี่ไม่ใช่พวกของเรานะศัตรูนั่นแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ไปไม่เรียกเลยนะ
เอาพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอวางฐานกระ
ศัตรู
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ เร็วเข้าเรามีอีกแค่1 นาทีและวง safe zone ก็อยู่ตรงนั้นตุ้มเราไปอีกรายแล้วพวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่ด้วยหมวก
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังรัว
ศัตรู
ระวังถูกยิง เริ่มความหาย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เริ่มแมตช์โคลิเซียมได้
อีก 30 วินาทีวง safe zone จะหดลง คุณชอบทำอะไรแบบเฉียวเฉียดสินะ ถูกใจฉันเลย
อืม
เพิ่มความหาย กำลัง reload
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว
คำเตือนวง safe zone
กำลังยิง
Ultimate พร้อมแล้ว
กำลังขยับ
มีศัตรูตรงนี้
แค่ฉีดเข็ม stim อาจจิ๋วและเจ็บตัวนิดหน่อย ฉันก็จะเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดสองขาฉันได้กระเป๋าเลเวล4แล้วเพื่อน
มี care package กำลังส่งมา
ครั้งต่อไปที่ฉันช่วยฟื้น จะมอบพลังชีวิตและเกราะโบนัสให้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า รอสักครู่ กำลังรักษา กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
มันก็มีหลุดบางครั้งนะ
โอ้ดูสิ
ก็
มีคน ultimate เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา ฉันลุยแล้วนะ เราไปอีกรายแล้ว
กำลัง reload
มีคนอื่นมา และพวกเขาก็ไม่ได้มาศัตรูนั่นถูกซอยร่วงแล้ว ฉันได้กระเป๋าเลเวล4แล้วเพื่อน ครั้งต่อไปที่ฉันช่วยฟื้น จะมอบพลังชีวิตและเกราะโบนัสให้พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
มีผู้
ศัตรู
อืม
กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไปข้างหน้า มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว ฉันถูกโจมตีโดน ศัตรู
นกแล้วศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ ได้เวลาไปแล้ว ฉันได้กระเป๋าเลเวล4แล้วเพื่อน ครั้งต่อไปที่ฉันช่วยฟื้น จะมอบพลังชีวิตและเกราะมี Sentinel ตรงนี้
จงเชื่อได้ฮะ
กำลัง reload มิล่ามี Sentinel ตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ได้เวลาไปแล้ว
รอสักครู่ กำลังรักษา
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3
ได้เวลาไปแล้ว การต่อสู้นั้นสนุกสุดเหวี่ยง แถมยังเพิ่มเลเวลเกราะของฉันด้วย ฉันได้กระเป๋าเลเวล4แล้วเพื่อน ครั้งต่อไปที่ฉันช่วยฟื้น จะมอบพลังชีวิตและเกราะโบนัสให้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
skill ultimate พร้อมแล้ว
เกาะไฮไว้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เราไปดูตรงนี้กันไหม
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ทางนั้นไปกันเถอะ
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ฉันได้กระเป๋าเลเวล4แล้วเพื่อน ครั้งต่อไปที่ฉันช่วยฟื้น จะมอบพลังชีวิตและเกราะโบนัสให้ด้วยหมวกเลเวล 4 ให้อมิกอนนี่ไม่ใช่พวกของเรานะกำลังยิงต่อสู้นกแล้วหนึ่งระเบิดเธอไหม
มีศัตรูตรง
เอาต่อ
กำลังยิงต่อ
โอ้มันดีดีจริงๆพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
น็อกศัตรูแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
กำลัง reload
คนทำลายปาร์ตี้
ศัตรูนั่นถูกซอยร่วงแล้ว
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลัง
มีการยิงไหม
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
ก่อนบีบวง safe zone
ต้องการความช่วยเหลือคุณได้ยินใช่ไหม
กำลังโอ้ดูสิ
อยู่ในวงสังหารไปแล้วที่
คนจะตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
แปลว่าไม่ค่อยสนใจนะ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล3
เฮ้ย อย่าให้ใครหยุดเสียงของคุณได้ พวกเขาพูดถูกเกี่ยวกับคุณ คุณเป็นหนึ่งในพวกคนที่ดี กำลังพักเพื่อรักษา
ฉันได้กระเป๋าเลเวล4แล้วเพื่อน ครั้งต่อไปที่ฉันช่วย
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
มีกล่องวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
มีอีกทีมต้องการความช่วยเหลือ
มันลุยแล้วนะ กำลังกดปุ่มดีดตัว กำลังโดนยิง ฉันลุยแล้วนะ ฉันต้องการความช่วยเหลือ
ฉันจะตอบแทนความช่วยเหลือนี้ ฉันขอสาบาน ฉันกำลังชาร์จเกราะ คอยระวังให้ดี
อืม
มีผู้ประหลาดไม่ได้รับเชิญอยู่ตรงนี้